Say hi ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นได้พาคุณแม่มาทำบุญที่จังหวัดนครปฐมต้องขออภัยเสียงพากย์ด้วยนะคะ ก็คือเพิ่งตื่น วัดแรกที่เราไปกันนะคะ ชื่อว่าวัดหนองพงนกเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นชอบวัดนี้นะ เพราะว่ามันใหญ่อลังการแล้วก็ดูสวยดูสะอาดมากๆเลยค่ะ วันที่เราไปเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะ
เอาแล้วใครเจิมให้น่ะ เจิมเองเหรอ
เราสองคนแม่ลูกก็ได้ทำบุญถวายสังฆทานที่วัดนี้นะคะ แล้วก็ไปตลาดน้ำดอนหวายต่อแต่ว่าฝนตกก็เลยไม่ได้เดินตลาดนะคะ เราก็เลยหาร้านข้าวนั่งกินกัน หลังจากนั้นเราก็ไปที่วัดไร่ขิงค่ะ คุณแม่ก็ได้ไหว้พระขอพรนะคะ ส่วนเฟิร์นตอนที่เข้าไปเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอยากนั่งสมาธิมากๆเลย ก็ได้นั่งสมาธิที่วัดไร่ขิงค่ะ แล้วฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มืดแล้วด้วยก็ได้เวลาที่เราสองคนแม่ลูกจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ
บาย
บายจ้า
ขอแถมคลิปน่ารักน่ารักไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ
สืบทอดประเพณีกันเถิดท่าน อย่าให้สูญพันธุ์ลงแค่